สวัสดีครับผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews พร้อมรายงานตัวค่ะผู้ชมค่ะเปิดรายการมาด้วยความสดใสเพราะหนุ่มๆมาเยือนรายการของเราค่ะผู้ชมค่ะมีทั้งรุ่นพี่และว่าที่ผู้เข้าประกวดนะจากเวทีสุดยิ่งใหญ่ Mister International Thailand หรือว่า MI 2024 นะคะขอต้อนรับค่ะทีมผู้เข้าประกวดและรุ่นพี่ Mr. MI ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดูไม่รู้เลยอ่ะคนไหนรุ่นพี่คนไหนว่าที่ผู้เข้าประกวดบ้างนะคะใครเป็นรุ่นพี่
ครับผม ผมครับ เพราะว่าชุดจะแตกต่างกว่า คนละพี่คนละพี่
มีอายุ รุ่นพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ปราชญ์ครับ ปราชญ์รวีสีเขียว รองอันดับ 3 Mister International Thailand 2023 ครับ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของ MI Thailand มาเป็นรุ่นพี่ แล้วก็มาไกด์รุ่นน้องว่าต้องมีการเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
ขอสารภาพเลยนะปี 2023 เนี่ยพี่เล็กซี่เชียร์น้องปราชญ์
จริงเหรอ
ใช่ คือเชียร์ให้ได้ที่หนึ่งเลยล่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะจริงๆแล้วนี่ไม่ได้เชียร์น้องคิมนะ
เพราะว่าคิมไม่อยู่ตรงนี้
คิมไม่อยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือรุ่นพี่เดี๋ยวเราจะมาถามกันว่ารุ่นพี่นะฮะชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างหลังจากที่มาประกวดเวทีนี้นะคะรวมไปถึงวัตถุประสงค์ต่างๆเรื่องของการประกวดแต่ว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยเรียกว่าณตอนนี้คือว่าที่ผู้เข้าประกวดถูกไหม
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ ใช่ใช่ถือว่าเป็นว่าที่อยู่เพราะว่าตอนนี้ยัง
นะคะ ว่าที่ผู้เข้าประกวด
เปิดรับสมัครถึงวันที่ 25 ใช่ ทุกคนก็ยังเป็นว่าที่ก็คือไม่ใช่แค่นี้
ค่ะ
สามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยครั้บ
โอ มาเริ่มต้นเลยค่ะ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ ชื่อเอิญครับนนทพัฒน์เตชอินครับ ปัจจุบันก็อายุ 33 ปีครับผม ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็นเทรนเนอร์ครับ แล้วก็มีฟาร์มแมวเล็กๆเป็นของตัวเองครับ มีด้อมแล้วนะครับ ชื่อว่าด้อมพ่อแมว
อ๋อ
เย้
ด้อมพ่อแมว
ใช่ครับ
นะคะก็เจอด้อมแม่แมว อย่างงี้ไป
แม่เสือสาว
แม่เสือแม่แมวสาวนะคะกินปลาทูอย่างเดียว
<laughs> ครับ
<laughs> ต่อหนุ่มต่อไปเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ตครับณัฐธาเรืองศักดิ์ไพบูลย์ครับ ปัจจุบันอายุ 38 ปีครับ ปัจจุบันทำอาชีพ Personal Trainer ครับ เป็น Sport Massage Therapist ครับ แล้วก็เป็นวิศวกรโยธาด้วยครับ ทำข้อมูล Data Analysis เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและพลังงานด้วยครับ
น้องเบิร์ดมีด้อมยัง
ผมมีด้อมแล้วครับ ชื่อด้อม Sustainable นะครับ
โอ้ชื่อเรียกยากจัง
ใช่ เป็นตัวย่อคำว่า Sustainable with Bird ครับผมเป็นความคิดแบบยั่งยืนครับ
โอ้โห โอ้โห
ครับ
ฉันเข้าไม่ถึงนะ <laughs> ฉันเข้าไม่ถึง คนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับเปรมนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวครับปัจจุบันอายุ 43 ปีอยากจะให้เรียกผมว่า Daddy นะครับผมด้อมผมก็ชื่อว่าDaddy and His My Sugary ครับผม
โอ้ daddy นะฮะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวจะถามด้วยว่าทำไมถึงมาประกวดเวทีนี้นะอ่ะไปหนุ่มคนต่อไปกันค่ะ
ครับ ได้เลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ชื่อท็อปนะครับ นายสิทธิโชคพานิรเทวาครับ อายุ 32 ปีครับ ตอนนี้ก็มีด้อมแล้วเหมือนกันครับ ผมชื่อด้อมว่าติดท็อปนะครับ
อ๋อด้อมติดท็อปนะคะ
ใช่ครับ อยากให้มาติดผมฮะติดท็อป
ติดขอ อ๋อขอติดด้วยนะคะหนุ่มคนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมวอร์มพุทธิพัฒน์นะครับอายุ 35 ปีครับผมเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวครับแล้วก็เคยเป็นศิลปิน Under Sony Music ประเทศไทยครับผมมีด้อมแล้วนะครับชื่อด้อม Warming Up ครับ
อ๋อ warming up นะคะคนนี้เป็นนักร้อง
ใช่ครับ
สามารถร้องเพลงได้
ได้ครับ
นะคะเดี๋ยวต้องโชว์ความสามารถนิดนึงนะคะมาอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
จัดไปครับผม
โอเค สวัสดีครับ เอ็มพีระดลกิจสกุลพานิชครับผม ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระครับผม แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย ด้อมผมก็มีแล้วเช่นกันเหมือนพี่ๆเขาเลย แต่ว่าด้อมผมชื่อรักยิ้มของ MP ครับ เพราะผมมีรักยิ้ม
โอ
และคนก็เวลามาดูไลฟ์มาดูอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับผมอ่ะฝาก
้
IG ก่อนเลย m_peeradol ครับ ก็มาชอบรักยิ้มผมแล้วก็เข้าด้อมผมกันได้นะครับ
โอ้ยขายของเก่งอ่ะคนนี้รู้เลยว่าเป็นพิธีกรได้เนี่ยพูดรู้เรื่องนะน้ำทรงน้ำเสียง
ขอบคุณครับ
ได้เลยน้องป่าต้องถามกันแบบนี้ดีกว่าเวทีการประกวด
ครับผม
Mister International Thailand เนี่ยเขาเฟ้นหาอะไรยังไงบ้างคะ
International ครับผม ก็คือโดยปกติแล้วเขาจะหาสุภาพบุรุษซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปประกวดระดับ
ค่ะ
International
แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือโอกาสค่ะคุณผู้ชมขากับการประกวดเวที Mister International Thailand เนี่ยน้องๆผู้เข้าประกวดแต่ละคนเนี่ยนะเขาจะฉายแววออกมาเต็มที่
ครับ ใช่ครับ ครับ
ในรุ่นคุณเนี่ยก็เป็นดารานักแสดงหลายคนเหมือนกัน
ครับผม
ถูกไหมคะดู
มีหลายอาชีพมากๆครับมีทั้ง
ค่ะ
อย่างไนท์ก็เป็นสจ๊วตอย่างเงี้ยครับคิมก็เป็นนักแสดงอยู่แล้วมีนายแบบมีธุรกิจนักธุรกิจคือมีหลากหลายอาชีพมาก
ค่ะ อย่างน้องคิมเนี่ยล่าสุดเห็นบอกว่าเป็นนักแสดงใน
ๆครับ
มีสังกัดช่องอะไรอย่างเงี้ยจีบคิมเยอะแยะเลยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ต้องบอกว่าเนื้อหอมอยู่แล้วเนื้อหอมมากกว่าเดิม
ค่ะ แล้วคุณล่ะน้องป่าล่ะเนื้อหอมมากกว่าเดิมไหม
หอมไหมครับ
นั่งอยู่ตรงนี้หอมเลยคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าคุณก็ดาราเหมือนกันนี่เล่นละครด้วย
ครับ ใช่เป็นต้องบอกว่าเป็นนักแสดงมาก่อนแล้วก็มาประกวดแต่ว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลที่ประกวดอย่างหลายคนก็เป็นหลายอาชีพอย่างที่บอกอะครับมันก็มีเหตุผลของแต่ละคนว่าทำไมถึงมาประกวดวันนี้ก็อยากฟังเหมือนกันว่าทำไมแต่ละคนถึงเลือกตัดสินใจมาประกวดวันนี้
ค่ะ ไม่อยากรู้อยากรู้เรื่องปราชญ์มากกว่า
เอาได้ได้ครับได้
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ได้แล้วเปลี่ยน อย่างที่บอกครับว่าเป็นนักแสดงมาก่อนแต่พอเรา
ค่ะ
มาตัดสินใจประกวด มันทำให้เราเนื้อหอมขึ้นจริงๆนะครับทำให้
อืม
หลักๆเลยก็คือฐานแฟนคลับเนี่ยเยอะขึ้น เราขยายฐานแฟนคลับจากปกติจะมีแค่คนที่ดูเราแสดง พอเราได้มาเริ่มเข้าวงการเดินแบบถ่ายแบบ
อื
แล้วก็มีฐานแฟนคลับที่เยอะมากขึ้นคือ
ม
ง่ายๆก็คือมีแสงมากขึ้น
อ่า
แล้วมันขยายโอกาสรวมถึงงานแสดงของเราที่ทำให้มีซีรีส์วายเข้ามามีงานโฆษณา
ค่ะ
มีงานถ่ายแบบนู่นนั่นนี่คือเยอะมากๆครับตลอด
อ
1 ปีที่ผ่านมาถ้าใครติดตามอยู่
ื ม ค่ะ
แม้แต่ตัวผมเองหรือว่าMister International Thailand คนอื่นๆ จะเห็นว่ามีงานตลอดทั้งปีเลยจริงๆ
ค่ะ อ่า
ใช่
เห็นบอกว่าปีนี้เนี่ยมีความพิเศษ
ครับ
มากกว่าเดิมด้วย
โหมากกว่าหลายอย่างมาก
เขาคอนเซปต์ยังไงคะทีมของเขา
ปีนี้จะมีคอนเซปต์ก็คือ 3P ครับ P แรกก็คือ
ค่ะ
personality
อ่า
P 2 ก็คือ performance และ P ที่
ค่ะ
3 ก็คือ product ก็คือในแต่ละคนนะครับที่มาประกวดอยากจะให้เตรียมทั้ง 3 อย่างนี้เลย
อืม
ก็คือคุณจะต้องเป็นผู้ชายที่ไม่ใช่แค่หล่อ แต่คุณต้อง
ค่ะ
มี performance มีความมั่นใจพูดจาฉะฉาน แล้วก็ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ และสุดท้ายก็คือ product ก็คือสามารถขายของได้ด้วย
โอ
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยทำได้เลย
้
คือผมไม่เคยมานั่งไลฟ์สด
ค่ะ
ไม่เคยมาแบบขายผลิตภัณฑ์ต่างๆ คือผมไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้
อืม
พอได้มีช่วงเก็บตัว มีกิจกรรมที่ทำให้เราต้องมาขายของได้มา challenge ตัวเองว่าแบบเออคุณต้องทำให้ได้นะ ซึ่งมันพอทำได้หลังจากจบการประกวด ผมก็ได้ตรงนี้มาต่อยอดในการใช้ชีวิตก็คือมีการไลฟ์สด มีการคุยกับแฟนคลับ มีการขายของต่อ
อืม
ก็คือทำให้ผมมีรายได้อีกทางหนึ่งเพิ่มเข้ามาด้วย
ค่ะ อ๋อนี่คือสำคัญมากๆอ่ะเดี๋ยวลองดูน้องๆขายของแต่ให้ขายตัวเองน้องเอิญขายตัวเองหน่อย
ใช่ สำคัญมากๆครับ อ่า
ครับผม ก็กล้องไหนครับ
กล้องนี้เลยค่ะ
<laughs> ก็สวัสดีครับเอิญนะครับ อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ผมมีด้อมแล้วนะครับ ชื่อว่าด้อมพ่อแมว อยากมาดูแมวผมไหมครับนี่ถ้าอยากมาดูก็เข้ามาได้เลยครับที่ด้อมพ่อแมวจาก
อ่า
IG ผมครับเอิญมาเชลครับ EARLMARSHAL ครับ
หนุ่มรักยิ้มขาขาย
ครับผม
ครับผม
ของหน่อยลูก
ถ้าเกิดว่า ให้ขาย MP เลดนนะครับก็ถ้าใครสนใจจะมาตกหลุมรัก ยิ้มผมอ่ะก็ตามเข้ามาในด้อมได้เลยนะครับ อีกทีแล้วกัน M_PERADOL นะครับ มาตกหลุมรัก MP กันนะ
ศิลปินค่ะ
ครับผมวอร์มนะครับก็ถ้าใครอยากเข้าด้อมมาฟังวอร์มร้องเพลงนะครับหรือว่า ติดตาม IG วอร์มนะครับวอร์มพุทธนะครับ WARM นะครับ PUTH ครับก็มีคลิปร้องเพลงให้ฟังเพราะๆตลอดครับผม
มาหนุ่มขายบ้านขายที่
ครับผมก็ใครที่อยากจะปลูกบ้านนะครับ มาอยู่ในบ้านด้อมของผมนะฮะ <laughs> ก็สามารถเข้ามาหาผมได้นะครับ
อ่า
ผมท็อปนะครับผมฝาก IG ด้วยครับท็อปสิทธิโชคนะครับผมแล้วก็แฮชแท็กติดด้อมนะครับ ติดท็อปนะฮะก็เข้ามาติดท็อปด้วยกันนะครับ
daddy ค่ะ
ครับผมเด็กๆไปแล้วมาสายอบอุ่นมั่งนะครับ
อืม
ก็ daddy ก็มีแต่หัวใจให้นะครับ มาอยู่ในด้อมของ daddy ไม่ต้องมีนาฬิกาเพราะ daddy มีเวลาให้แล้วครับผม
เอ
อ่า
ก็ ยังไงอยากฝากIG
้ย
ของ daddy ไว้ด้วยครับ PAMEZ ครับ แล้วก็ด้อม Daddy and My Sugary ครับ
อีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้ามาทำความรู้จักกับคำว่า sustainable กันนะครับการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบยั่งยืนเป็นยังไงนะครับในด้อม Sustainable ครับหรือติดตามได้ที่ IG birth_nattha ครับ birth_nuttha ครับผม
พีนี้ผ่านหมดทุกคนนะคะ
ครับผม
อย่างนี้ดีกว่าน้องปาขา
ครับ ครับ
ขายการประกวดเวทีหน่อยกำหนดการจะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็คือสมัครกี่คนไม่รู้แต่จะเลือกแค่
ค่ะ
55 คนผู้มีสิทธิ์เข้าออดิชั่นเราก็จะประกาศรายชื่อในเพจของ MI Thailand ก็คือติดตาม
28 คนสุดท้ายเท่านั้น
ประกาศออดิชั่น 55 คนใช่ครับ
55 แล้วก็ผ่านออดิชั่นก็จะเหลือแค่ 28 คน
ผ่านออดิชั่นจะเหลือ 28 ซึ่งจะพิเศษมาก ๆด้วยความที่
ค่ะ
MI เขามีสิ่งนี้ตลอดก็คือ MI6
โอ
ก็คือ้คุณจะสามารถรู้ได้เลยว่าคุณเข้ารอบแน่นอน 6 คนเท่านั้น ครับผมซึ่งปีนี้จะพิเศษกว่าด้วยความที่สปอนเซอร์แล้วก็คณะกรรมการ
ค่ะ
จะ choose ใครก็ได้ จะมีสิทธิ์ choose 1คนต่อกรรมการ 1 คน แล้วปีนี้เขาจะเลือกเลย
ค่ะ
ครับก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นว่าแบบ
โอ้
วันนั้นต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรอลุ้น
ค่ะ
ครับก็คือเข้าเลย 6 คน
วัน prelim วัน final เมื่อไหร่ยังไง
รอบนี้จะมีการเก็บตัวอยู่ 2 รอบครับก็คือเก็บตัวที่กรุงเทพวันที่
ค่ะ
15ถึง18 สิงหาแล้วก็เก็บตัวที่ภูเก็ตวันที่
ค่ะ
20ถึง25 ครับ
อ๋อ
ช่ำช่ำช่ำมากจะบอกว่าภูเก็ตต้องลุกเป็นไฟ
ค่ะ นี่นะฮะแล้ว
ครับผมเพราะว่าปีนี้เราพิเศษมากๆมีร่วมกับทีมภูเก็ต
ค่ะ
ครับ prelim ก็จะจัดที่ภูเก็ตนั่นเลยครับ
โอ้
ไปให้ได้นะครับ
แน่นะฮะเชิญอย่างนี้เลยต้องบอกแบบนี้ว่าเราเนี่ยจะติดตามความเคลื่อนไหวและให้กำลังใจน้องๆได้ที่ไหนยังไงบ้าง
หลักๆก็ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับจะอัปเดตที่
ค่ะ
เพจ Mr. International Thailand ครับทั้ง IG Facebook แล้วก็ Channel ล่าสุดจะเป็น TikTok ครับ ติดตามได้
นะคะฝากด้วยค่ะคุณผู้ชมขากับการประกวดเวทีสุภาพบุรุษสุดยิ่งใหญ่
ครับผม
Mister International Thailand 2024 ปีนี้เข้มข้นอย่างแน่นอนกราบขอบพระคุณรุ่นพี่พี่ปาดนะคะแล้วก็ว่าที่ผู้เข้าประกวดทุกท่านค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ